สวัสดีครับชาวลัคนาราศีมีนนางเงือกน้อยใช่ไหมฮะสำหรับชาวลัคนาราศีมีนนะครับคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่
สวัสดีครับ
สิบสี่ มีนาคมจนถึง
ครับ
สิบสอง เมษายนนั่นเองครับ
ใช่แล้วครับ
วันนี้เรามาเจอกันอีกครั้งฮะกับเทปพยากรณ์ดวงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ
ถูกต้องแล้วครับผม
ถูกไหม
ผมเชื่อว่าทุกๆคนเนี่ยคงจะได้ดูเทปปีที่แล้วไปเนาะ
แล้ว
สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
เออ ครับผม
ปีนี้ก็จะรั่วๆเหมือนเดิมนะครับผมไม่เต็มเต็งนะครับ
<laughs> วันนี้ห้าเรื่องเหมือนเดิมครับงานเงินรักสุขภาพแล้วก็โชคลาภและที่แถมมาครับกด
อือฮึ
subscribe เดี๋ยวนี้นะเอ
อ่า
อถ้าไม่กด subscribe ปีหน้าคุณอาจจะไม่ได้ติดตามเราก็ได้
Subscribe คืออะไรคือกดปุ่มติดตามนั่นแหละนะครับ
นั่นแหละครับเดี๋ยวเราจะมีปุ่มติดตามด้านล่างด้านล่างให้และที่สำคัญที่สุดครับที่ทำกันมาเยอะเหลือเกินในเรื่องของส่วนเรื่องของลัคนาราศีครับ
ครับ ใช่ครับผม ว่าลัคนาเราต้องดูด้วยหรือเปล่า
หายังไงดูยังไงอ่ะ
เออ หายังไงด้วย นะครับ
ผมตอบไว้ตรงนี้เลยว่าลัคนานะครับต้องใช้วันเดือนปีเกิดแล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือ
เวลาเกิดครับ
ใครไม่มีเวลาเกิดนะครับไม่สามารถหาลัคนาได้ตลอดชีวิตแต่ไม่ต้องเป็นห่วงดูแค่ราศีก็โอเคแล้ว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ใช่แล้วครับผม สำหรับคนที่ต้องใช้ลัคนาในการดูคือคนที่มีอายุมากกว่า ยี่สิบห้า
ยี่สิบห้าปี
ปีเป็นต้นไปนะครับผม เช่น ยี่สิบห้า ปี หนึ่ง วันอย่างเงี้ย
อ่า
หนึ่ง วิก็ได้ครับ
อ่า
เออ นั่นแหละ
เริ่มใช้ดูแล้ว
ใช่แล้วครับผม
ต่ำกว่ายี่สิบห้า ปีจะดูก็ได้แต่มันก็อาจจะส่งผลนิดๆ
ถูกต้องครับ เช่น ยี่สิบสี่ ปี สามร้อยหกสิบสี่ วัน อะไรประมาณนี้
เยอะไปนะ <laughs> เอาเป็นว่าเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า
<laughs> ครับ
อะไรอ่ะ
ทำนายปี
อ๋อ
สองพันห้าร้อยหกสิบ
ทำนายกันแล้วหรอทำไมไวจังเลย
มาทำนายไปเถอะครับ จะได้ไม่ต้องทำตอนปลายปีครับ ขี้เกียจครับ
โอเค
<laughs>
เริ่มกันที่เรื่องของอะไรนะการงานกันก่อนเลย
ใช่แล้วครับผม สำหรับการงานเนี่ย เราจะแบ่งออกไปทั้งหมด สาม ประเภทด้วยกัน
นั่นก็คือหนึ่งพนักงานเงินเดือนครับ
สอง ก็จะเป็นเจ้าของกิจการครับ
และพิเศษสุดๆประเภทที่สามครับคนว่างงานอ่า
อื ม
แล้วปีนี้เรามีคนว่างงานได้ด้วยเพราะปีก่อนถามมาอีกถามเยอะ
เออ มีคนถามบอกว่า อ้าว หนูตอนนี้หนูไม่มีงานแล้วหนูต้องดูงานของอันไหนอ่ะ
เออเราจะดูการงานของไหนก็เนี่ยดูอันนี้เลยครับนะ
ใช่แล้วครับ
เอาเราเริ่มที่คนพนักงานเงินเดือนพนักงานบริษัทกันก่อนที่ไตรมาสแรกแบ่งสี่ไตรมาสเหมือนเดิมนะครับ
ครับผม ไตรมาสละสามเดือนนะครับ
ไตรมาสแรกได้หกคทาครับของผม
ของผมเป็นหกถ้วย
หลังจากปฏิสนธิกันแล้ว
แป๊บนะ
สมาร์ทกันแล้ว
สมาร์ทกันแล้วนะครับผมเขาบอกว่าในช่วงนี้เนี่ย
เออ
ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตามคุณควรจะต้องได้รับความเห็นชอบจากมติโดยรวม
ครับ อย่าไปคิดเองเออเองทำเองคนเดียว
ใช่ครับ ไม่งั้นแล้วอาจจะทำให้เกิดเรื่องปัญหาเข้ามาทีหลังได้
ครับ
นะครับ
โอเค ไตรมาสที่สองครับ
ไตรมาสที่สองนะครับ
The Fool ครับ
สี่ สี่เหรียญ โอ้ สี่เหรียญกับ
อ่ะ
The Fool นี่เป็นอะไรที่ดูห่างไกลกันมาก
เป็นยังไงฮะ
นะครับ เขาบอกว่า อืม
อืม
มันเป็นระหว่างสองสิ่งอยู่ อยู่แบบเขาเรียกว่าอะไรเดียคนหนึ่งก็อินดี้ อินดี้
เออ
อีกคนหนึ่งก็หัวโบราณ โบราณ
อ้าว ยังไงดีอ่ะ
เออ นั่นแหละ เพราะฉะนั้นเขาบอกว่าในลักษณะของตรงนี้ คุณควรจะต้อง balance ความคิดของตัวเองให้ได้
อ๋อ
นะครับ คือถ้าหากใครที่เรารู้สึกว่าอินดี้จนเกินไป เราควรจะต้อง
กลับมาดู
กลับมาดูความเป็นจริงหน่อย
ขนบธรรมเนียมเก่าๆเออ
ประเพณีเก่าๆนะครับความคิดโบราณหน่อย
ครับ เออ
สำหรับใครที่แบบคนหัวโบราณมากๆ ก็ตามกระแสสังคมหน่อยนิดนึงแล้วกัน
เออ ออกจากกรอบตัวเองบ้าง
นะครับออกจากกาลากันหน่อย
ให้มันมีความพอดี
ใช่แล้วครับ
โอเคนะครับ
อืม
แล้วคุณจะได้อะไรที่ใหม่ๆสำหรับเรื่องการงานของคุณ
ถูกต้องแล้วครับ
ดูไตรมาสที่สามกันต่อเลยสำหรับพนักงานเงินเดือนทั้งหลาย
อ่า ของผมขึ้นมาเป็น The Fool กันอีกแล้ว
สองเหรียญครับ
สำหรับ The Fool และสองเหรียญนะครับผม ช่วงนี้เราจะรู้สึกว่าเวลาทำงานเรารู้สึกฟุ้งซ่านเป็นพิเศษ
อืม
นะครับ ดูเหมือนแบบสติสตังค์ไม่อยู่กับเนื้อกับตัว
<laughs>
นะครับ ดังนั้นแล้วก็ ก็คุณต้องแก้เองแล้วล่ะครับว่าจะเอายังไง
ก็ตั้งสติไงฮะ
<laughs> เออ ประมาณนั้นนั่นแหละ
ช่วงนี้ก็คือจะใจลอยๆ จะคิดอะไรเรื่อยเปื่อยไปเยอะไปหน่อย
อือฮึ
อาจจะมีปัญหาในเรื่องหน้าที่การงานได้ครับ
ใช่แล้วครับผม
โอเค มาถึงไตรมาสที่สี่ครับ
ของผมเป็น Ace of Swords ครับ
Knight of อะไรสักอย่างหนึ่ง
Knight of Wands นะครับ
เออมันพูดไม่ออก
Knight of Wands กับหูแต่ดาบรู้สึกว่าดาบจะมาพาดอยู่ที่หน้าเลยเห็นใช่ไหม
โอ้ย ฟันเข้ากลางหน้าเลย
นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วบางครั้งเนี่ย เวลาทำอะไรก็ตามยังคงวนกลับไปที่ประเด็นเดิมอยู่
คือ
คือเราจำเป็นจะต้องฟังในเรื่องของข้อคิดเห็นของคนอื่น
อ๋อ
อย่าไปทึกทักเอาเองว่าสิ่งที่เราคิดดีที่สุดแล้ว
ถูกต้องที่สุด เป๊ะที่สุดแม่นที่สุด
นะครับ
ไม่ใช
ถูกต้องไม่ใช่
่เพราะฉะนั้นเราต้องรับฟังความคิดเห็นของอื่นทั้งปีเลย
ถูกต้องครับไม่งั้นเราอาจจะโดนเอาดาบพาดหน้ากันได้นะครับ
จะดีที่สุด ปีหน้าบริวารเป็น เขาเรียกว่าบริวารมีคุณ
มัน มันใช้คำว่าบริวารก็มีคุณกับอีกอย่างหนึ่งคือบริวารดูจำกัดตัวเราเหมือนกันนะ
อ่า อ๋อ มันจะมี จะเรียกว่าคุณก็ใช่ จะเรียกว่า
โทษก็ไม่เชิงอ่ะ
ไม่เชิงไม่เชิงว่าโทษ แต่ก็ไม่ได้ว่าอะไรที่ดีมาก
ใช่ครับ
แต่เขาให้คำแนะนำเราดี
ถูกต้องแล้วครับ
นะครับ มาถึงเจ้าของกิจการกันบ้าง
ครับ สำหรับเจ้าของกิจการในไตรมาสแรกนะครับผม ไพ่ใบแรกของผมออกมาเป็น Page of Pentacles ครับ
ลัคนาราศีมังกรได้ไพ่เก้าถ้วยด้วยครับ
ลักษณะของไพ่สองใบนี้นะครับผมเขาเลยบอกว่า
เอ้ยไม่ใช่มังกรมีน ขอแก้อีกรอบนึง งงแล้วเนี่ย
โอ้ยอย่าเบลอสิครับ
มีนมีนมีน
มีเนาะเป็นปลาไง
ปลานางเงือกนางเงือก
เออ เขาบอกว่าในช่วงนี้นะครับ ถ้าคุณมีความสามารถทางด้านการแจกจ่ายงานได้ดี
จ้ะ
ดีแบบดีมากๆ
จ้ะ
งานของคุณจะไปเร็วแบบเร็วเวอร์เวอร์
ครับผม
นะครับ คุณอย่าไปคิดว่าลูกน้องของเราไม่มีความสามารถที่ดีพอ คุณลองเอางานให้เขาทำดูสิครับ
อือฮึ
แล้วคุณจะเห็นผลลัพธ์ที่ที่ดีกว่า
เซอร์ไพรส์
เออเซอร์ไพรส์อ่ะ
ก็อาจจะเซอร์ไพรส์ก็ได้นะ
ใช่แล้วครับผม
เออ มาดูในลักษ เอ่อ ไตรมาสที่สองกันบ้าง
สำหรับคนที่
เป็นเจ้าของกิจการ
ใช่ครับ สำหรับคนที่มีงานทำครับ <chuckles>
เป็นเจ้าของกิจการ The Empress ครับ
ของผมเป็นห้าดาบครับ
อ่ะฮะ ว่าไงครับหมอเมธ
ห้าดาบเขาบอกว่า อู้
อู้
สิ่งที่คุณต้องทำก็คือว่าคุณต้องหันมาดูในส่วนของส่วน back ของคุณบ้างว่าลูกน้องของคุณหรือว่าคนที่
เออ
support คุณอยู่อะทำอะไรเป็นบ้าง
อ่า
นะครับ คือใส่ใจคนคนเบื้องหลังเยอะๆหน่อย
อ่า
นะครับ
ความเป็นอยู่ สภาพความเป็นอยู่ยังไง
อือฮึ
นะครับ
ใช่ครับผม ถ้าคุณดูแลได้ดีแล้ว เขาจะผลักดันทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้นเองครับ
เรียกว่าหนุนเสริมดวงบารมีกัน
ถูกต้องครับ
ไตรมาสที่สามครับ
ของผมเป็น The Star ครับ
แฮงแมน
The Star and Hangman นะครับผม โอ้ อันนี้เนี่ยขึ้นมาถือว่าเป็นอะไรที่ดีนะเพราะลักษณะของ
เออ
Hangman คือคิดไม่ตก แต่ The Star แปลว่าคิดออกแล้ว
ปิ๊ง
อ่า ปิ๊งขึ้นมานะครับผม เพราะฉะนั้นแล้วในช่วงนี้ก็อย่าไปจมกับคำครหาของคนทุกๆคน
เห็นคนไหมเห็นคนเยอะๆเลยเนี่ย
เห็นคนข้างล่างตรงนี้ไหมครับผมเยอะๆเลย
เออ
อย่าไปฟังในเรื่องของคำครหาอะไรมากมาย
เออ
เราต้องฟังอย่าจมแล้วคิดในเรื่องของหาวิธีการแก้ให้ได้นะครับผม
ครับผม แล้วจะดีแล้วจะ
อ่า
work เพราะคุณมีวิธีของคุณแล้วตอนเนี้ย
ใช่ครับ ถูกต้องครับ อย่าไปกลัวเออ
ครับ ในไตรมาสที่สามเนาะ
นะครับ
ต่อไปไตรมาสสุดท้ายของปีนี้ครับ
ครับ
จะโอเคเหมือนที่ผ่านๆมาไหม ผมว่ามันโอเคทุกอย่างเลยนะ
ใช่ครับ เออ มันโอเคทุกอย่างนะ เพราะดูดูทุกอย่างมีทางแก้ให้หมดเลย
Nine of Pentacles ครับ
ของผมเป็น Two of Pentacles ครับ
ขอแสดงความยินดีล่วงหน้าเลยครับ
อืม เรียกว่ายังไงดี ในช่วงของท้ายปีนะครับ คุณอาจจะมีโปรเจกต์อะไรให้คุณได้ครุ่นคิดนะ
คุณคิด
ครุ่นคิด <chuckles> เออ นั่นแหละ ได้ครุ่นคิดนะครับผมว่าจะเอายังไงกับบริษัทต่อไปดี จะเอายังไงกับกิจการของคุณต่อไปดี
ครับผม
นะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมไม่สามารถบอกได้ว่าทางเลือกไหนคือทางที่ถูกหรือทางเลือกไหนคือทางที่ผิด
อือฮึ
คุณต้องเป็นคนคิดเอาเองนะครับ
นะจ๊ะ เรียบร้อยไปครับสำหรับเรื่องของการงานสำหรับคนเจ้าของกิจการ
ครับ
ผมลืมไปว่าเรามีคนว่างงานอีกรอบนึง มันต้องกรีดไพ่ใหม่ใช่ไหมมา
ใช่ครับ
มาต่อกันเลย คนว่างงานในไตรมาสแรกครับ <laughs> ชินไง
เออ The World ครับ
Queen of Cup ครับ เป็นไงฮะ
เหมือนเดิมครับ ถือว่าเป็นอะไรที่ดีครับ คุณอยากได้อะไร
อืม
คุณได้ตามที่คุณปรารถนาเอาไว้
ครับ
นะครับ คุณอยากว่างงาน
คุณก็ว่า
คุณสามารถว่างงานต่อไปได้
คุณอยากมีงานคุณก็มีงาน
คุณอยากมีงานคุณจะได้งานที่คุณรู้สึกว่ามันเหมาะสมกับตัวคุณ
เออ
และตอบแทนคุณดีครับ
ผลตอบแทนดี
อ่า ใช่แล้ว ต่อมา
ไตรมาสที่สองนะ ขออนุญาตไอ <laughs> ไตรมาสที่สองก็คือ Knight of Cup ครับ
เป็น Three of Wands ครับ
ไม่ใช่ Knight ฮะเพจครับ
เพจ เขาบอกในช่วงนี้เนี่ย อืม สำหรับถ้าคุณว่างงานอยู่ แล้วคุณคิดไม่ออกว่าคุณอยากจะทำงานยังไงหรือว่าคุณจะหางานที่ไหน
อือฮึ
ติดต่อเพื่อนครับ เพื่อนช่วยคุณได้
เออ
เห็นปะมีเพื่อนเข้ามาแบบเพื่อนสามประสานอยู่ด้านหลังเลย
อ๋อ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 ชนแก้วกันอยู่นั่นใช่ไหมแต่แล้วก็ชนแก้วมาด้วยใช่ไหม
ใช่ครับผม เออ อะไรก็ได้คือแบบลองถามเพื่อนดูเพื่อนจะให้คำตอบหรือทางออกกับคุณได้ดีถึงดีมากที่สุดครับ
เออ ครับผม ตอนนี้ไตรมาสที่หนึ่งยังดีกว่าในการหางานนะ
บางครั้งอาจจะไม่ไม่ใช่คำว่าสมัครงานก็ได้บางครั้งเขาอาจจะแบบเฮ้ยมึงร่วมหุ้นกับกูป่ะ
อ่ะ
เออนะครับ
ไตรมาสที่สามครับ
เป็น
หกดาบ
เป็น Ace of Cup ครับ
ครับ
Ace of Cup เนี่ยกับหกดาบเขาบอกว่าเมื่อใดก็ตามที่ถ้าคุณช่วงนี้คุณอาจจะรู้สึกเบื่อเบื่องานเป็นพิเศษ
อืม
นะครับ จะเป็นช่วงเวลาที่คุณไม่มีแรงบันดาลใจในการอยากทำงานเลย
อืม
ในกรณีที่คุณตกงานอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็ก็คงหางานไม่ได้หรอก
ไตรมาสที่สี่กันเลย
เราไปดูไตรมาสสุดท้ายกันดีกว่าครับ ของผมเป็นสิบเหรียญครับ
โอ้ย
อะไร
ห้าคาถา
ห้ากระทากับสิบเหรียญบางครั้งนะครับผมการที่เราว่างงานอาจจะไม่ใช่เพราะว่าเราไม่อยากทำงาน แต่บางครั้งความคิดเห็นในการทำงานของเราอาจจะไม่ตรงกับผู้ใหญ่ของเราก็ได้
อ๋อ
นะครับ
เธอ เออ ลูกไปทำงานอันนี้สิ
เออฮะแต่เราไม่อยากทำอ่ะ
ไม่ชอบงานแบบนี้อ่ะ
เออฮะ
เรียนจบอันนี้ก็ไปทำงานอันนี้สิ
เออฮะก็เราก็ไม่ชอบทำอีกเหมือนกัน
ประมาณนี้นะครับ
นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเราต้องมีความเป็นตัวของตัวเองให้ได้นะครับผมคือฟังหูไว้หูแต่บางครั้งผู้ใหญ่ก็ไม่ได้เป็นตัวเราอ่ะเขาไม่รู้หรอกว่าเราอยากได้อะไรหรือเป็นอะไร
ครับ เขาไม่ได้อยู่กับชั่วชีวิตเรานะ
<laughs>
ใช่ป่ะ
เออเพราะฉะนั้นบางครั้งเราก็ต้องตัดสินใจอะไรเองบ้างนะครับ
โอเค สรุปก็คือไตรมาสที่หนึ่งดีที่สุด
ใช่แล้ว
ไตรมาสที่สี่จะโดนกดดันจากผู้ใหญ่ในการหางานนะครับ
ถูกต้องครับ
มาเรียบร้อยไปสำหรับเรื่องของการงาน แล้วมาดูต่อกันที่ของการเงิน
แน่นอนว่าเราพูดถึงงานเราก็ต้องคิดถึง
เงิน
เงิน
ชาวลัคนาราศีมีนนะครับ เรื่องของเงินจะเป็นยังไงบ้าง
ครับผม
เริ่มเลย ไตรมาสที่หนึ่งของเรื่องของการเงินครับ ไม่แบ่งแล้วนะ
ครับ
รวมๆไปเลยนะ
ครับมีเงินกูผมก็ไม่แบ่งครับ
เออ
<laughs>
เดอะสตาร์แบ่งครับ ผมแบ่งไปทำบุญนะ
อ่าน่ารักมากอ่ะของผมเป็น
เออ
Nine of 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 Cup
อ้าวว่าไป
เขาบอกว่าในลักษณะของตรงนี้เนี่ยในเรื่องของการเงินช่วงนี้มีโอกาสสูงที่เราจะได้ได้รับการเงินมาจากอะไรไม่รู้อาจจะเป็นการงานแบบฟลุกๆเข้ามา
อ๋อ
นะครับ คืออยู่ดีก็แบบเฮ้ยงานก็ตรงตามได้เงินตามยอดซะอย่างนั้นน่ะ
อ๋อ
แล้วสามารถเอาเงินไปไปช้อปปิ้งโดยที่แบบมันไม่สะเทือนกับกระเป๋าตังค์เราอะ
เออ ไม่สะทกสะท้านเลยนะ
เออ แล้วสำหรับประมาณนั้นถือว่าเป็นเงินที่ดีมากอะ
โอเค ก็คือ เป็นเป้าหมายที่เราวางไว้แต่มันเราไม่คิดไม่ฝันว่ามันจะถึงเป้า
ใช่ครับ
นะครับ มา มาดูการเงินในช่วงไตรมาสที่สองกันบ้าง แต่มันก็ถึงเนาะ
เออ ได้ ครับ
The Chariot ครับ
ของผมเป็นเป็น Phoenix ครับเป็น
โอเค
Judgment
อ่ะฮะ
ลักษณะของตรงนี้นะครับ การเงินถือว่าเรียกว่ารุ่งเรืองมาก จะเห็นว่าอีไฟบนบนแมว
บนนก
บนแมวเห็นไฟบนแมวก่อน
อ๋ออ๋ออ๋อเห็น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 
เห็นว่าแสงสว่างจ้าเลย
เหมือนพระอาทิตย์เลย
แล้วพอเอาเข้ามาปุ๊บทาบกันโอ้โหไฟนี่แบบ
ชิง
เพราะฉะนั้นช่วงนี้การเงินคุณจะรุ่งเรืองเอามากๆ
อื
ไม่ว่าคุณจะหยิบจับอะไรก็ตามมักจะเป็นเงินให้กับคุณได้อย่างง่ายดายนะครับ
ม โอเค อะไรก็เป็นเงินไปหมดเลย สองไตรมาสแรกเนี่ย
ใช่ครับ ฟังดูดีอ่ะ
มาดูครึ่งปีหลังในไตรมาสที่สามกันครับ Three of Sea ครับ
เริ่มอาจจะไม่โอเคแล้วมั้ง
มีแมวสามตัวครับ แมวบกสองตัว แมวน้ำตัวหนึ่ง
น่ารักออก
<laughs> เออว่ะ
แมวบกสองแมวน้ำหนึ่ง
เออ มายังไงวะเนี่ย
นะครับแต่เขาบอกว่าในเรื่องของการเงินในช่วงนี้อาจจะดูนิ่งๆ ไม่ได้บอกว่าเอาออกเสียออกไปเยอะนะ
เออ
แต่บอกว่ามัน
เออ
นิ่งๆ ดูแบบอาจจะแบบเราอาจจะรู้สึกตกใจหน่อยจนแบบช่วงต้นปีมันดูดีมากอะแล้วทำไมอยู่ดีช่วงท้ายปีมันเงียบอย่างนี้วะ
อ่าฮะ เออ
เออเฮ้ย
ไม่แต่ไม่ต้องไปวิตกมาก เพราะว่าต้นปีคุณหอบมาเยอะแล้ว
มันแค่กลับมาอยู่ใน เออเฮ้ยมันอาจจะอยู่ในสภาพปกติเฉยๆก็ได้
เอ
แค่ว่าช่วงแรกมันรู้สึกดีผิดปกติ
อ คุณแค่วิตก
เออ นะครับ
มาถึงท้ายปีกันครับ
ครับ
Sea of Queen ครับ
ของผมเป็น Eight of Swords ครับ
แมวใส่สร้อย
แมวใส่สร้อย กับการปิดกั้นมืดแปดด้านนะครับ
อ้าว
เหมือนเดิมครับคำพูดเดิมๆเลยคือ อาจจะเป็นเพราะว่าช่วง
ต้นปี
ต้นปี
คุณโกยมาเยอะ
ใช่ครับ ช่วงนี้มันก็เลยแบบมันดูอะไรดูเล็กๆไปหมดเลยอะทั้งๆที่ถามว่าได้ไหมดูได้แต่ก็
กูอาจจะตั้งเป้าไว้เยอะ แต่จริงๆมันได้ไม่ถึงเป้า คุณก็เลยดูน้อยๆ
ใช่เหมือน
แต่จริงๆมันก็โอเคเนี่ย
โอเคครับเหมือนตอนแรกเราตั้งเป้าไว้ร้อยใช่ป่ะแล้วคือมันได้ร้อยหกสิบอะ
เออ เออ
แล้วมันกลับมาอยู่ที่ร้อยเท่าเดิมอะ
คุณก็เลยดูว่า เอ้ย ทำไมไม่อย่างนั้นน่ะ
เออทำไมมันไม่ปังเหมือนเดิมอะ
ไม่ปังเหมือนต้นปีใช่ไหม
ใช่ครับ
เรียบร้อยไปครับสำหรับเรื่องของการเงินชาวลัคนาราศีมีน
ใช่แล้วครับราศีปลาปลาคู่
มา มีเงินแล้วก็ต้องมีความรักสิ
ใช่ครับผมจะได้เอาไปเปย์ได้
ต่อกัน ต่อ <laughs> ต่อที่เรื่องของความรัก ดูสิว่ามันจะปังเหมือนเรื่องการเงินในต้นปีไหม
มันจะปังหรือมันจะพังครับ
ปังพินาศนี่แหละ
<laughs>
<laughs> ปึ๊บ
โอเคมาดูที่คนโสดกันก่อนเลยครับสำหรับไตรมาสแรก
ครับผม
ครับ
คนโสดนะฮะ เราจะแบ่งเป็นโสดแล้วก็มีคู่เนาะ
ใช่แล้วครับ
เริ่มที่โสดครับ หนึ่งคทา
สิบคทาครับรวมกันเป็น
สิบสองคทา
ใช่เหรอครับ
สิบเอ็ดคทา
อ่าฮะในเรื่องของคนโสดนะครับก็
ก็
ก็อาจจะเจอคนที่คุณถูกใจแต่เขายังคงไม่เอาคุณ <laughs> ข้ามครับ
เพราะเขาเหน็ดเหนื่อยกับความรักมาเยอะแล้ว
เออเฮ้อต่อมาอุ้ยจะไม่เจอแต่ละใบ เจ็ดคทาครับ
กะซ่องถุย
สองถ้วย
อ่า
เจ็ดคทากับสองถ้วย
ว่าไงครับหมอเมธ
ช่วงนี้นะครับ ไม่ว่าคนไหนที่คุณเลงเอาไว้
ว่าไงฮะ
ก็ดูเหมือนจะมีคนเลงไปพร้อมๆกับคุณตลอดเวลาเลยครับ
มีคู่แข่งทางความรักครับ
ใช่ครับเพราะฉะนั้นแล้วถ้าคุณอยากจะเอายังไงคุณต้องเต็มที่กว่าอีกฝั่งหนึ่งให้ได้
คุณต้องเปย์ให้หนักกว่าครับ
โอ้บางคนเขาไม่ได้ต้องการการเปย์นี่ครับบางคนอาจจะต้องการในเรื่องของความรู้สึกโอ้ย
โอ้ย เปย์ด้านความรู้สึกและความน้ำใจ
กล้าพูดอ่ะ
ใครบอกให้เปย์เงินไม่ได้บอกว่าเปย์เงินซะหน่อย
จ้า
เอ อ
เปย์แปลว่าซื้อนะครับผมหรือว่าแปลว่าจ่ายนั่นแหละเปย์แปลว่าจ่าย
แสบ แสบแสบแสบ จ่ายน้ำใจไง แสบฉี่ข้าง
อืม น่าจะถลอกหมดแล้วครับตอนนี้
ไตรมาสที่สามกันเลยดีกว่า
ครับ สำหรับไตรมาสที่สามนะครับเป็น Page of Cup ครับ
และ The Fool ครับ
อือหือเขาบอกว่าถ้าหากเราไม่ได้คาดหวังอะไรกับความรักเอาไว้
อ่าฮะ
เราก็จะดูมีความสุขกับมันครับ
เออ
มีคนมีคนเพื่อนเที่ยวเล่นเยอะแยะมากมายครับผมอาจจะไม่ต้องเป็นคนรักก็ได้มั้ง
เออ เออ เที่ยวกับเพื่อนก็สนุกดีออก
นะครับ
เที่ยวกับเพื่อนสนิท เพื่อนรู้ใจ
อ่าฮะ
มาดูไตรมาสที่สี่ครับ คนโสดจะได้โสดต่อไปไหม
ครับ
รู้สึกว่าตั้งแต่ดูมานี่ยังโสดตลอดเลยนะเนี่ย
ยังยังถือว่าไตรมาสที่สามมาดีที่สุดอยู่ครับเพราะว่าอาจจะแบบมีคนใหม่
คาดว่าจะมีคู่
เฮ้ยของผมได้อยู่นะ ได้ไหมนะ
คาดว่าจะมีคู่ครับ
ผมเชื่อว่าในไตรมาสที่สี่นะครับผมคือสิ้นปีนั่นแหละ
อ่า
น่าจะเจอคนรู้ใจที่แบบเหมือน เหมือนจิ๊กซอว์ที่เข้ากันได้พอดีเป๊ะอะ
โอ้โห เป็นจิ๊กซอว์กันเลยทีเดียว
เออฮะ ต้องการต้องการสื่อมุกอะไรต่อครับต้องการ
ไม่ได้ซื้อ
คือแบบมีการเน้นเสียงที่ชัดมากคือแบบต้องการจิ๊กคือเป็นจิ๊กซอว์กันเลยทีเดียว
ตื่นเต้นแทน
อ๋อตื้นตันแทนด้วยไหม
ตื้นตันด้วย
ดูตันมากอะตอนนี้
โอ้ อุตส่าห์อะไรนะ
<laughs>
ขึ้นคานมาทั้งปี ปลายปีได้แฟนซะงั้นนะฮะ
ใช้คำว่าอุตส่าห์กันเลยนะอุตส่าห์ขึ้นคานมาทั้งปีเขาไม่ได้อยากขึ้นปะ
เออ เอาละ <laughs> มา คนมีคู่กันดีกว่าในปากแรกครับ
เพราะผมอยากรู้ทำไมต้องขึ้นคานน่ะคานมันสูงเหรอจะได้มองสอดส่องได้ทั่วถึง
ไตรมาสไตรมาส นี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เขาพูดมาอย่างนั้นก็พูดไปตามเขา
เออ
ทำไมไม่ขึ้นหลังคา ขึ้นจั่วไปใช่ไหม
เอออะไรอย่างเงี้ย
อ้าว คนมีคู่ในไตรมาสแรกครับ
ของผมเป็นเดอะซันครับ
เก้า
เขาบอกว่าในช่วงนี้เนี่ยให้ลดทิฐิกันลงหน่อยนะครับผมคือ ความคิดเห็นอะไรต่างๆมักจะไม่ค่อย
ต่างคนต่างร้อนแรงใส่กัน
เออต่างคนต่างร้อนใส่กันอ่ะดังนั้นก็ลดลดลงหน่อยแล้วกันนะครับคือมันไม่มีใครที่แบบอยากจะทะเลาะหรอก
อืม โอเค
นะครับ
เรียบร้อยไป มาถึงไตรมาสที่สองครับ
ครับ
ไตรมาสแรกมีโอกาสทะเลาะกันสูงนะ
มากเพราะว่าขึ้นเดอะซันคือไฟที่แบบร้อนถึงร้อนมาก
เจ็ด ถ้วย ถ้วย ถ้วยถ้วย
ของผมเป็น Nine of Pentacles นะครับ
มันจะเกิดการง้อเกิดขึ้นหรือเปล่าเนี่ย
เออดูท่าทางแล้วคือเหมือนจะมีการง้อกันเกิดขึ้นแต่ดูท่าทางการง้อจะต้องสิ้นเปลืองในเรื่องของเงิน ชัดเจนมากครับ
<laughs> ซื้อของฟุ่มเฟือยให้ด้วยนะ
เออฮะ คืออาจจะแบบคือถึงคือฝ่ายชาย ฝ่ายชายก็งอนเป็นผู้หญิงอาจจะต้องแบบมีลักษณะคือไม่ใช่แค่แบบมาง้อเฉยๆอาจจะต้องมีของมาให้บ้าง
เออดูกติสักหนึ่งคันอะไรอย่างนี้
เอางั้นเลยเหรอครับ
<laughs>
ถ้าเป็นดูกติผมก็เอาครับ หายงอนทันทีเลยเหรอครับ
ใช่ไหม
เออ
มาดูกันที่ไตรมาสที่สาม
ครับผมไตรมาสที่สามเนี่ยของผมขึ้นมาเป็น
หนึ่งเหรียญครับ
สามเหรียญครับ
นี่ ยังโอเค
สำหรับหนึ่งเหรียญและสามเหรียญเนี่ยเขาบอกว่าบางครั้งมีเรื่องก็ไม่ต้องพูด
อ่า
นะครับผมแสดงเฉพาะในด้านที่ดีๆของเราออกมา
อ่า
นะครับเพราะในช่วงนี้เนี่ยถ้าหากเราแสดงในสิ่งที่ไม่ดีออกมาอาจจะทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเขารู้สึกทุกข์ใจเป็นห่วงหรือว่ารู้สึกเครียดไปกว่าเรา
อ๋อ คือเขาแคร์ความรู้สึกเรามาก
ใช่ครับผมเอาเป็นว่าเราไม่ควรบอกอะไรที่มันไม่ดีคือมันจะทำให้เกิดผลในทางลบมากกว่าด้านบวกแล้วกันครับ
อย่าพึ่ง ช่วงนี้อย่าพึ่งบอกอะไรเลย
ใช่ครับ
นะครับ มาดูไตรมาสที่สี่ บอกได้หรือยังนะ
เป็น Two of Cup ครับ
สองเหรียญครับ อ่า น่าจะแลกเปลี่ยนความคิดกันได้ละ
อ่าสองใบนี้น่าจะแปลว่าการแลกเปลี่ยนความคิดครับไม่ใช่น่าจะแปลว่าแลกเปลี่ยนความคิดเลย
ครับผม ใช่ ก็มันอย่างงี้หมุนไปหมุนมาเนี่ย
นะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้เนี่ยก็คือความสัมพันธ์จะรู้สึกว่าแนบแน่นและกลมเกลียวมากกว่าเดิมนะครับ
ตัวกลมด้วยไหม
เอ่อไม่แน่ครับ
พอแนบแน่นแล้วก็ต้องไปกิน กินแล้วก็จะกลมใช่ไหม
เอางั้นกันเลยเหรอ
อ่า เรียบร้อยไปไหมครับ สำหรับความรักหมอเมธ
ไม่เคยเห็นเหรอครับว่าบางคนแนบแน่นก็ไม่ได้กลมนะครับ
เหรอ
ใช่ครับแต่ถ้าบอกว่าแน่นมันควรจะต้องกลมใช่ปะ
ใช่
<laughs>
มาถึงกันเรื่องสุขภาพกันเลย
ครับ
รักดี สดชื่น สดใส สุขภาพจะเป็นยังไง ติดตามได้ที่นี่เลยครับ
ครับผมไทยทีวีสีเพื่อคุณครับ
<laughs> เอามาปนกันมั่วไปหมดเลย
<laughs>
โอ้ย เอาอันนี้ดีกว่า ปากแรกของชาวลัคนาราศีมีนครับ
ไม่ใช่ปากไตรมาส
ผมทำไมปัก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 อะไรวะเนี่ย
โอ้จะปักอะไรนักหนาเนี่ย
ไตรมาสไตรมาสแรกนะครับ Four of Earth
ของผมได้ Queen of Wands ครับ
อืม
Four of Earth and Queen of Wands นะครับผมในช่วงนี้เนี่ยสิ่งที่ต้องระมัดระวังคือเรื่องของการ
ฆ่ากระรอก
กินอยู่
เอาไม่ใช่
ค่ากะรอก
<laughs> ไม่ใช่ใช่ไหม
เรื่องของการกินอยู่นะครับผมคือกินอาหารให้มันตรงเวลา
อ่า ครับ
นะครับผมหรือถ้าหากเรารู้ว่าเรากินอาหารตรงเวลาไม่ได้ก็ควรจะที่จะหาอาหารสำรองไว้ครับ
ให้ระวังเรื่องโรคกระเพาะใช่ไหมสรุปแล้ว
โรคกระเพาะถูกต้องครับ
เออ
เออผมก็พูดอ้อมโลกตั้งนานเนี่ย
ไตรมาสที่สองครับ
เออ balance ครับ
The Emperor ครับ
ครับผม Judgment and Emperor นะครับผมในเรื่องของโอ้แต่ว่า Emperor ใบนี้เนี่ยมันเป็นเป็นช่างไม้
อ่าฮะ
นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสิ่งที่ต้องระมัดระวังในช่วงนี้คือของมีคมครับ
อ๋อ
ไม่ว่าจะเป็นมีดสิ่วตะปู
อ๋อ
อะไรก็ตามที่มันเป็นของมีคม
มันจะเจาะเข้าเนื้อเราได้ใช่ไหม
ระวังดีๆก็แล้วกันนะครับ
โอเคระวังนะครับ ไตรมาสที่สอง แต่ปกติทุกไตรมาสก็ต้องระวังอยู่แล้วนะ
ครับ
แต่ตอนนี้จะไประวังมากเป็นพิเศษ
ใช่ครับผมมันต้อง concentrate เป็นพิเศษคือไม่ใช่แบบง่วงๆแล้วแบบเราอยากจะเราอยากจะมาทำกับข้าวตอนดึกปุ๊บสลึมสลือปุ๊บ
เออ ไม่ มันจะมีบางท่านไง ของมีคมก็ต้องระวังทั้งปีหรือเปล่าวะ แต่ช่วงนี้ให้ระวังเป็นพิเศษขอร้องแล้ว
<laughs>
ชนิดหนึ่งเข้าใจไหมั
น่าจะ นะคร บ
บางคนแบบเออมันก็ต้องระวังอยู่แล้วเปล่า
ครับผม อ่า ต่อมาครับผมได้ดักแด้ครับ
และได้แด้ดักครับ
โอ้จริงอ่ะ แบบครบเลยอ่ะ
อ่าเห็นไหม
เขาบอก ช่วงนี้สิ่งที่ต้องต้องระมัดระวังนะครับผมคือเรื่องของความสกปรก
ไตรมาสที่สามนะครับ
นะครับ เพราะมันพูดถึงในเรื่องของมันมีสองอย่างที่ต้องระวังนะ
ที่อยู่อาศัยใช่ไหม
หนึ่งใช่ที่อยู่ที่อยู่อาศัยสกปรก
ครับ
นะครับ ซึ่งจะทำให้เกิดสิ่งที่เรียกว่าภูมิแพ้
เชื้อโรค
เชื้อโรคต่างๆได้
น่าขยะแขยง
นะครับ อันที่สองเลยคือในเรื่องของการวางของอะไรที่แบบอยู่ข้างบนเยอะๆนะครับระวังสิ่งที่ว่าพังลงมา
ครับ มันจะพังลงมาเหรอ <laughs> แล้วหัวก็จะแตกได้นะ
นะครับ อันนี้ต้องระมัดระวังคือเป็นสองอย่างที่แบบเป็นห่วงจริงๆนะครับ
เออก็แน่ก็ถูกนะอย่าไปวางของสูงมันจะพังมาทับหัว
เฮ้ยแต่คนบางคนเฮ้ยแค่เนี้ยฉันทำได้
พอคลื่น
เออแล้วก็คลื่นลงมา
<laughs>
เออไม่โอเค
โอเค
นะครับ
ไตรมาสที่สี่ครับ Justice ครับน่าจะโอเคแล้วเนาะ
Death ครับ
ระวังเรื่องหัวใจครับผมบอกไว้ก่อนเลย
ไหนอ่ะ เออเออเออเริ่มโดนแล้วพอ Death มาด้วยครับ
อ่า
ลักษณะของ Death ที่มาด้วยนะครับผมเขาบอกว่าในช่วงนี้
เรื่องหัวใจเต้นถี่เต้นเร็ว
เออใช่ผมกำลังพูดว่าอะไรก็ตามที่ทำให้รู้สึกหัวใจเต้นถี่หรือเต้นเร็วอาการตกใจอะไรพวกเนี้ย
อ่าระวังระวังจะนำไปสู่โรคอื่นๆ
ระวังดีๆครับ ใช่ครับสำหรับใครที่เสพชอบเสพหนังผีมากๆก็งดงดไว้หน่อยก็แล้วกันนะครับ
หรือหนังอื่นๆที่ทำให้หัวใจพองโตก็งดๆหน่อยก็ดีนะ
เอ๊ะหนังอะไรบ้างนะครับ
อ่าการ์ตูนสดใสอะไรอย่างงี้ไงหัวใจพองโต
<laughs>
<laughs> เรียบร้อยไปสำหรับเรื่องสุขภาพ
ครับผม
และสุดท้ายท้ายสุดของลัคนาราศีมีนที่ขาดไปได้เลยเหมือนลัคนาอื่นๆนั่นก็คือ
เรื่องของโชคลาภนั่นเองครับ
นะครับพอพร้อมกับการโชคเรื่องหรือเปล่าลองติดตามกันเลยครับ
ครับ
พรึบพร้อมแล้ว
โอ้โหพร้อมเร็วมากอะครับอาหยิบไปสิครับ
อ่ะ ไตรมาสแรกนะครับโชคลาภเป็นยังไงบ้างครับหมอเมธขอความวิเคราะห์ครับ
ของผมเนี่ย ขอความวิเคราะห์ครับ
แปดแทททูครับ
แปด Tattoo เอาอีกแล้วครับผมกับเรื่องของโชคลาภอ่าในช่วงนี้นะครับผมถ้าหากอีกคนนึงหรือเขาบอกว่าถ้าหากมีเพื่อนไว้
เออ
นะครับแล้วเพื่อนเน่ยเป็นคนที่บ้าในเรื่องของโชคลาภเหมือนกัน
เออ
ถามเขาดูครับเขาอาจจะมีเลขเด็ดให้เราได้เราอาจจะได้โชคจาก
เพื่อน
เพื่อนถูกต้องครับ
เพื่อนจะหามาให้
ถูกต้องนะครับ
ในช่วงไตรมาสแรกนะครับเดือนมกราถึงมีนาเพื่อนเป็นคนนำโชคให้คุณ
ครับ ถูกต้องครับต่อมาเป็น
ไตรมาสที่สองครับ
Ace of Pentacles ครับ
และอะไรก็สักอย่างหนึ่งหนึ่งถ้วย
เป็น อะไรอ่ะอันนี้ก็ Ace of Ace of อะไรอ่ะ
ถ้วยเป้า
เหมือนกัน Ace of Pentacles เหมือนกัน
อ๋อหนึ่งเหรียญเหมือนกันหนึ่งเหรียญเหมือนกัน
ใช่ครับผมเขาบอกว่าช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่เรามีโชคสูงแบบมากๆนะครับจะเห็นว่าอิจฉาจะเห็นว่าผู้หญิงเนี่ยมีการถือกุญแจอยู่หลายดอก
ว้าว เออเออ
นะครับเพราะฉะนั้นแล้วความเป็นไปได้ในการที่จะถูกคือมีสูงแบบสูงลิบเลยล่ะ
เปิดอะไรก็ได้ใช่ไหม
เออเปิดอะไรก็ได้อ่ะ
เดินก็ได้ครับ
ก็ก็ได้อ่ะเออนั่นแหละ
โอเคเพราะฉะนั้น
นะครับ
ชาวลัคนาราศีมีนมีโอกาสมากในการเสี่ยงโชค ตั้งแต่ไตรมาสแรกจนถึงกลางปีไปเลยทีเดียว
ใช่ครับ ถูกต้องครับผม
มาดูไตรมาสที่สามกันครับ
ของผมเป็น Chariot ครับ
อ้าวอาจจะได้เข้าโรงพยาบาลก็ตอนนี้นะฮะ
อะไรล่ะครับ
ห้าเหรียญครับ ระวังเอาไว้ให้ดี
ห้าเหรียญแบบนี้ก็ไม่ work แล้วล่ะสิครับ
ยังพอก่อนคุณโกยมาเยอะแล้วในครึ่งปีแรก
ใช่ ใช่ครับผมในช่วงของไตรมาสที่สามอาจจะไม่โอเคในเรื่องของ การเสี่ยงโชคนะครับ
การเสี่ยงโชค พักก่อน มาถึงไตรมาสสุดท้ายของปีนี้
อืม
สองพันห้าร้อยหกสิบ สำหรับชาวลัคนาราศีมีนครับ
สองดาบครับ
ไปจั่วดัมมี่กันครับ
จั่วดัมมี่กับสองดาบดูท่าทางจะเล่นแล้วไม่ได้นะครับผม
<laughs> เสียใช่ไหมหมดหน้าตักกันทุกคน
เสียหมดหน้าตักนะครับ
อ่า
ไม่ work ไม่ work
ไม่ไหวผ่านจบ
เพราะฉะนั้นแล้วได้แค่ช่วง
ครึ่งปีแรกนะครับ
เท่านั้นนะครับ
เรียบร้อยไปครับสำหรับชาวลัคนาราศีมีนสำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบ
ถูกต้องครับ
สำหรับใครอยากติดตามปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ติดตามได้ในเทปหน้าครับ เทปปีหน้าเลยนะฮะ
เทปปีหน้ากันเลยทีเดียวนะ
อย่าลืมนะฮะกด ซับสไครบ์ ไปด้วยนะครับ
ครับ
และย้ำกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับเรื่องของการหาลัคนา เตรียมวันเดือนปีเกิด
อือฮึ
แล้วก็เวลาเกิดไว้ให้ดี ไม่มีเวลาเกิดไม่สามารถหาลัคนาได้ตลอดชีวิต
ครับ
แต่ไม่ต้องเป็นห่วงคุณสามารถดูเป็นแบบราศีก็ได้เช่นกันครับ
ถูกต้องแล้วครับ
ลัคนาใช้ตอนไหนหลังจากอายุ ยี่สิบห้า ปีขึ้นไป สามารถใช้ลัคนาในการดูดวงได้
ถูกครับ
วิธีหายังไงครับ ลิงก์อยู่ข้างใต้กดอ่านดูนะครับ
ใช่
เราจะมีตารางให้มีทุกๆอย่างให้นะฮะ
ครับผม ใช่แล้วครับ ลองศึกษาดูมีเขียนไว้ให้หมดแล้วครับวิธีการใช้
สำหรับวัน ครับผมสำหรับวันนี้ผมแล้วก็หมอเมทต้องขอตัวลาทุกๆท่านกันไปก่อน พบกันใหม่ในดวงปีหน้า และก็ในคลิปอื่นๆของ Horonumber นะครับ
ครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ